ครับผมอยู่กับ ช่อง เออ <laughs> ช่องอะไรดีวะ สวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับช่วงนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ต้นมะพร้าวนะครับผม
มีพันสามพานกับพันราชพัน อัมพวาต้นนั้นน่ะนะลักษณะใบจะต่างกันก็ว่าไป
อันไหนอัมพวาวะ <laughs> มันมีมะพร้าวสามพันกับอัมพวาครับ
ปลูกไว้สี่สิบต้นครับ
ปลูกไว้สี่สิบต้นครับผม
ได้สามปีแล้ว
ได้สามปีแล้วครับ ได้สามปีแต่
ปีนี้กำลังจะออกลูก
ปีนี้กำลังจะออกลูกครับผม
มาถ่ายลูกมันเดินไปไป อันนั้น
แต่
ต้นนั้นออกจันทร์น่ะ
ต้นนี้ลมแรงครับ มันก็เลยหักครับหักโค่นลงครับ ก็เลยเอาไม้ค้ำไว้ครับผม
ตัดใบออกแล้วดัน
ตัดใบออกแล้วดันไม้ไว้ครับ
นี่สามปีแล้วครับกำลังออกปี กำลังออกจันทร์เนี่ย
นี่ครับตอนนี้ครับกำลังออกออกไง
ออกจันทร์ออกจันทร์
ออกออกจันทร์นะครับ
มาถ่ายใกล้ๆถ่ายจันทร์ให้เขาดู
อยู่ไหนแล้วทางไปไม่เห็น นี่ครับผม
ออกจันทร์นะครับ
ออกจันทร์นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมบรรยากาศยามเย็น ในในสวนหลังบ้านครับ นี่คือบ่อปลานะครับแต่ไม่ไม่ไม่มีปลาสักตัวนะ
นี่
นี่ครับบ่อปลามีอยู่สี่ครับผมสี่สี่บ่อครับผม
วาติดลูกแล้วครับ ปีแรกมันเพิ่งจะติดติดไม่เยอะครับ
นี่
อัมพวา
นี่ที่เห็นว่าปลั๊กไฟนี่มันคืออะไรนะครับไว้เสียบไอ้ที่ปั๊มน้ำนะ
อัมพวาออกลูกแล้ว
นี่ครับอัมมะพร้าวหอมอัมพวาออกลูกออกลูกแล้วครับผม
ถ่ายลูก ถ่ายลูกไปใกล้ๆถ่ายใกล้ๆติดไม่เยอะเพิ่งเป็นปีแรก
นี่ครับผม ติดไม่เยอะเพิ่งเป็นปีแรกครับผมนะครับ
แล้วก็สามพรานนครปฐมนี่
แล้วก็สามพันนครปฐมครับนี่ครับเป็นแล้วครับ
ติดลูกแล้วเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะเหมือนกันนะครับผม
ถ่ายทางนี้ ถ่าย
นี่ครับผม
ไม่เกินปลายปีได้กิน
ไม่เกินปลายปีได้กินครับ
อืมถ่ายไป
อันนี้คือต้น ตะไคร้นะครับผม ใช่ไหม
อืม ไข่มะม่วง
ดูครับต้นปักต้นพริกไม่มีอะไรสักใบเลย
นี่จะเป็นบรรยาย
ตาย ต้นพริกมันตาย
ถ่ายให้เห็นต้นเยอะๆมะม่วง
อันนี้ต้นอะไรวะ นี่ครับมะม่วงเพิ่งปลูก
ถ่ายให้เห็นต้นเยอะๆอันพวกนี้ยังไม่ติด
นี่ นี่อะไร พวกนี้ยังไม่ติดนะครับผม
เดี๋ยวก็ติดแล้วต้นโตแล้ว
ต้นไหนกำลังติดวะ นี่ครับผม น่วงครับต้นกล้วย ต้นกล้วยก็มีประมาณกี่ต้นนะ ประมาณ เยอะครับผมร้อยกว่าต้นครับสองร้อยมั้งสองร้อยขึ้นมั้ง นี่ครับมะม่วงอีกต้นหนึ่งครับ
มะม่วงอันนั้น
อันนี้มะม่วง
ขมิ้นแก้วแก้วขมิ้น
ขมิ้นแก้วขมิ้นครับผม นี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่ครับผม
มันดูทุ่งนาดวงอาทิตย์กำลังจะตกสวยจังเลย
โอ้นั่นนี่อะไรเนาะ นี่ครับต้นมะพร้าว นี่นี่เสาไฟนะไม่รู้ว่าอะไรนะมันขึ้นสนิม นี่ครับส่วนกล้วยอีกครับผม นี่ครับทุ่งนาหลังบ้านครับ อันนี้ก็เป็นบ่อของป้านะครับผม
น้ำเต็มแล้ว
น้ำเต็มฝ่า ผมอีกนะ
น้ำเต็มบ่อผมอีกพูดมันถูก พูดมันเป็น
เอาก็น้ำเต็มบ่อกับผมอีก
เต็มกระบอกผมอีก
กว่ากว่านึกว่ากว่าอยู่
เดี๋ยว
นี่ครับบ่อไอ้นาข้าวครับผมนาข้าว ไม่รู้ว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะข้าวแต่มันเขียวอย่างเกิน นึกว่าหญ้านะ ตอนแรก นี่ครับผม ตะไคร้ให้ดูอีกรอบนะฮะ เอาไปขายได้หลายกิโลแล้วครับ นี่ไม้ค้ำต้นไม้นะ บรรยากาศยามเย็น นี่ครับต้นใหญ่ นี่ก็ต้นใหญ่ฮะ ดูใบนี่ฮะ
มีฝรั่งกินจู
มัน มันสวยเหลือเกินในใบเนี้ย
ลูก นี่ฝรั่งกินจูกำลังออกลูก
อันนี้คือต้นมะขามเทศนะครับผม เนี่ยมะขามเทศ
ฝรั่งกินจูกำลังออก
มีตรงนี้มันนี้ตรงนี้มันเกิดเองฮะแต่ตรงนู้นผมปลูก ไม่ได้เดินไปดูฮะ ไหนฝรั่ง ฝรั่งกิมจูกำลังออกลูกครับผม
ลูกแล้วนะ เอานั้นออกเอากิ่งมะพร้าวออกแล้วก็ถ่าย
นี่ครับ ฝรั่งกิมจูกำลังออกลูกนะครับ นี่ครับดอกมัน
มีดอกบานไม่รู้โรยด้วยสวย ถ่ายรูปดอกนี้ชัดๆ
นี่ต้นใบกะเพรานะเนี่ย มีอยู่นิดเดียวครับผม อะไรนะเนี่ย
บานไม่รู้โรยดอกไม้
ดอกไม้บานไม่รู้โรยครับผมนี่ครับ เป็นดอกสีม่วงๆครับผม นี่ต้นมะม่วงปลูกมา ห้าหกต้นมั้ง
มะม่วงสายถึกเขาบอกอร่อยมาก ขายตึกบอก
อะไรนะ
มะม่วงขายตึก
เขาบอกว่ามะม่วงขายตึกครับผม
อร่อย
อร่อยมากจนจะขายตึกเลยเลยครับผม จนขายตึกทิ้งเลยฮะ <laughs>
ขายตึกมาซื้อ
ขายตึกมาซื้อเลยนะฮะ อันนี้คือต้นอะไรนะแม่ เนี่ย
ไหนล่ะ ต้นอะไร
นั่นน่ะไม่เห็นอยู่น่ะ
อ๋อว่าน งวงช้าง
อันนี้ว่านงวงช้างนะครับผม ครับ ดูครับขอบสระมีแต่หญ้าครับผมนี่ครับ ไม่เคยได้ลงไปตัดสักทีอะมันไม่กล้าครับผม เดี๋ยวมันจะตก บ่อตกสระนะครับนี่ก็ต้นมะขามเทศนะฮะ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่ามะพร้าวแล้วนะ อันนี้อ่างน้ำไม่รู้จะใช้อะไรนะครับ <laughs> อันนี้ดอกอะไรนะแม่ อันนี้ดอกพุธนะครับผม
ไหว้พระ ไม่ไหว้พระก็ไปถ่ายดอกขาวๆ
ไว้ไหว้พระนะครับนี่ครับ
บอกไว้ไหว้พระ
เอาแล้วเดินหนีไปไหมวะ นี่คือบ้านเรานะรั้วพัง ลมแรง นี่เราตัดทิ้งนะ เอ้ยนี่ต้นมะนาว ต้นมะนาวครับ ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมันจะตายนะ ต้นนั้นมันดีอยู่ครับ ต้นมะนาว เออจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ